สนับสนุนโดยเพียวผงตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู่
อย่างนี้นะต้องเพียว สุดยอดจริงๆเพียวเนี่ยสุดยอดเลยนะเพียวเนี่ยอย่างนี้ต้องเพียว
และในช่วงนี้คุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงคนดังนั่งเคลียร์นะฮะ <laughs> มาดูซีเรียสมากเลยนะ แต่ว่าเราจะมานั่งพูดคุยกันแบบบรรยากาศสบายๆนะครับ พี่ตันเมื่อกี้เดินไปดูตรงนู้นนะโอ้ก็สวยนะนะข้าวโพดก็กำลังขึ้นใช่ไหม
ใช่ ข้าวโพด
เห็นบอกว่าข้าวโพดเนี่ยถ้ามันเหลืองๆใช้เพียวเข้าไปเป็นยังไงครับ
จะเขียวขึ้นแบบเขียวขึ้น เขียวขึ้น เริ่มเขียวขึ้นเออ
อ่า เออตอนตอนนี้นอกจากข้าวโพดแล้วเนี่ยตัวบาสก็เริ่มเขียวขึ้นเหมือนกัน ตากแดด
ยัง <chuckles>
ตากแดดมาตั้งแต่เช้าเริ่มตอนนี้เริ่มเขียวเริ่มไหม้แข่งกับพืชแล้วนะฮะแต่คือพืชอะที่มีปัญหาอย่างเช่นแบบเป็นโรคแมลงเยอะนะหรือว่าพวกแบบว่าไม่ค่อยเจริญเติบโตแบบนี้ใช้เพียวเข้าไปแล้วมันช่วยอะไรยังไงได้บ้างอะครับ
มันช่วย คือใบก็กระพือขึ้นเขียวขึ้น
อืม
แตกยอด
อืม
แตกยอด แตกยอดใหม่
อ
เออ ออกดือกใหม่
ม อ่าก็คือถ้าแบบมีปัญหาพวกแบบว่าน้ำไม่ถึงหรือว่าดินไม่ดีเวลาแล้งๆมากๆแบบเนี้ยหรืออากาศที่มันจัดเกินไปเนี่ยพืชมันก็อาจจะเกิดปัญหาแบบว่าต้นโทรมได้ถูกไหมฮะ
ใช่
ใช้เพียวเข้าไปคือใบจะกระพือชอบคำนี้กระพือคืออะไรพี่
<chuckles>
กระพือคืออะไรพึบพับ
คือ ใบไอ้นี่ใหญ่ขึ้นแบบเออไม่เหี่ยว
อ่า ใบใหญ่ขึ้นใบตั้งขึ้นอย่างเงี้ยใช่ไหมก็คือมันก็สู้แล้งสู้แดดได้ดีใช่ไหมเราก็
ใช่ๆใช่ ใช่ๆงวดที่แล้วปลูกฝั่งโน้น
อ่า
ก็น้ำก็ไม่ได้ใส่ แต่ก็ฉีด ฉีดแต่เพียว
อันนี้มันถึงข้าวโพด
ดาวเรืองปลูกหลายรุ่น
อ๋อดาวเรืองใช่ไหมอ่าปลูกหลายรุ่น
แล้ว ใช่ ก็ฉีดแต่เพียว
อืม
ฉีดแต่เพียวตลอด
อืม
แตกยอด แตกดอกใหม่เรื่อย
อืมก็คือถึงแม้ว่าน้ำน้อยหรือว่าอากาศจะแล้งหน่อยเนี่ยมีเพียวก็คือเป็นภูมิต้านทานได้ดีใช่ไหมแล้วก็ช่วยบำรุงเหมือนเป็นวัคซีนอ่ะ
ใช่ๆ ใช่
ให้แข็งแรงแล้วก็เติบโตด้วยถามข้าวโพดนิดนึงพี่ว่าอย่างข้าวโพดเนี่ย เวลาใช้เพียวไปแล้วเนี่ยมันช่วยทำให้แบบว่าฝักใหญ่ ผลใหญ่ยังไงบ้างอะครับ
ฝัก ฝักคือสมบูรณ์
อืมยังไงอะ
ต้น
สมบูรณ์
ฝักไม่ ไม่เล็กเกิน แล้วก็ไม่ ไม่แบบ ไม่ ไม่ ไม่แกน ไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อืม
ต้นก็เขียวขึ้นใบ
อืม
ใบแบบก็เหมือนพี่ใบมันกระพือใหญ่ขึ้น
ครับใบใหญ่ใบเขียว
ใช่ใบไปก็จะสมบูรณ์ ถ้าใบใบใหญ่ใบเขียวกระพือขึ้นอะฝักก็จะสมบูรณ์ใช่
อ่าเราดูจากใบเป็นหลักใช่ไหมอันนี้อันนี้เป็นข้าวโพดแบบสำหรับอะไรอ่ะ
ใช่ แพ็คแพ็คส่งห้าง
อืม
เล็กๆใส่ถาดเล็กๆตัดส่งห้าง
อืม เราจะขายมันเป็นแบบว่าข้าวโพดอ่อนนี่เหรอพี่เรืออ๋อข้าวโพดอ่อนปลูกมาก็เยอะไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดอ่ากระเจี๊ยบหรือว่าดาวเรืองประทับใจอะไรที่สุดเลยพี่
ใช่ข้าวโพดอ่อน ดาวเรืองอะ
เพราะอะไรอ่ะ
ได้ตังค์เร็วได้ตังค์เยอะ
เออใช่ไหมปลูกได้เร็วยังไง
ใช่ คือ ตัดดอกได้เยอะ
อืม
อืมแล้วก็ แตกแตกดอกเยอะได้
อืม
ปุ๋ยก็น้อย
อืม
อืมได้
ลงทุนน้อย
ใช่ได้ตังค์เร็ว <chuckles>
อ่า เรียกว่าได้ตังค์กันวันเว้นวันน่ะใช่ไหมตัดกันตัดกันพรึบพรับพรึบพรับเลยอ่ะ
ใช่ใช่ แบบว่านี่ต้องหยุดเถ้าแก่ต้องหยุดให้ดอกบานคือบานไม่ทันตัด
เออ นี่
<laughs>
ชอบอย่างนี้เออเพราะว่ามันตลาดก็ต้องการเยอะ
ใช่ใช่ ใช่
โดยเฉพาะในช่วงก่อนวันพระ
ทิ้งตอนเนี้ยดาวเรืองไม่มีคือเถ้าแก่ไม่มีดอกขายเออเมื่อไรจะบานวะ
เออ เออและใช้เพียวไปมันช่วยเร่งในการบานไหม
<chuckles> ช่วยช่วย
อืม
ช่วย
ก็คือทำให้บานเร็ว
นี่ตั้งแต่ตอนที่น้องโทรมาเนี่ยเพิ่งจะเริ่มแบบ <tsk> เป็นกระดิ่งเองนะ
อืม
เออ
กระดิ่งคือเล็กๆตุมๆ
ใช่กระดิ่งคือตุมๆใช่
อืม เนี่ยกี่วันน่ะตอนที่เราโทรไป
ก็ ถึงเนอะอาทิตย์
ประมาณอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมอู้แต่พอมาขนาดนี้คือบานเยอะมากนะ
ใช่ใช่ได้ ใช่ก็คือกำหนดก็คือกะสิ้นเดือนไงแต่ที่ในทีนี้น้องบอกว่าจะมาที่ยี่สิบสอง
อ่า อ่า
จะบานทันเปล่าเนาะก็คือได้แค่นี้
อ่า
<chuckles>
เอออู้คือถือว่าบานเร็วบานเร็ว
คือได้แค่นี้
อันนี้รออีกนานเท่าไหร่ถึงจะเก็บได้ทั้งหมดเลยครับ
ก็ปีใหม่จะตัดปีใหม่
ปีใหม่ก็อีกประมาณเกือบเกือบสองอาทิตย์อ่ะแต่ว่ากว่าจะสวยงามแบบนี้คุณผู้ชมก็ต้องเคยเกิดปัญหาขึ้นมาบ้างแหละ
ใช่
เคยเกิดอะไรขึ้นบ้างกับดาวเรืองฮะ
เชื้อรา
อืม
เชื้อราขึ้นดอก
มันเป็นยังไงอ่ะ
กลีบเขาจะไม่ไหม้ ไหม้
อืม
อืมคือที่เราคือต้องลดยา ต้องลดยาทุกตัว
ครับ
อืม
กลีบ
แต่ก็ยังเพียวยังฉีดอยู่
กลีบไหม
ใช่
แล้วคือถ้ากลีบไหมเงี้ยเวลาเก็บไปขายไม่ได้แล้วไม่สวยแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้
มันก็ต้องทิ้งหมดเลยเหรอครับ
ทิ้งก็ต้องทิ้ง
ก็คือต้องไถทิ้งเหรอ
แต่แต่เราก็คือได้แล้วคือว่าเราตัดรุ่นรุ่นที่ว่าดอกใหญ่ๆได้ไปแล้วนั่นคือกำไรเราได้ไปแล้ว
อืมอืม อืมอ่ะแต่จริงๆถ้ามันยังสมบูรณ์อยู่อะเนอะมันก็ยังได้เงินเพิ่มอีกอะ
ใช่ ใช่ใช่
แต่พอมันเกิดแบบว่าเป็นกลีบไหมอะไรแบบนี้เป็นเชื้อราก็ต้องไถทิ้งเราเสียดายไหม
ก็เสียดายแต่ก็ทำไง <chuckles>
อืม เออความรู้สึกเราเป็นยังไงอะพี่ตัน
เออเสียดาย
เป็น อืม
แทนที่จะได้ตังค์อีกรีบเป็น <chuckles>
อืม เออ
ใช่
เสียดายแล้วอย่างแบบมันเคยเกิดพวกน้ำท่วมหรือเหตุการณ์อะไรบ้างไหมที่มันทำให้แบบ มันไม่ได้ผลผลิตเลยอะ
ใช่ เคยเคย
มีอะไรบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
น้ำท่วมน้ำท่วมต้นแล้วที่มันจะเริ่มขึ้นจากเชื้อราใบดำๆ
อืม
ขึ้นขึ้นขึ้นมาหาดอก
อืม
คือน้ำยังท่วมอยู่ตอนหน้าฝนอ่ะมันจะเป็นช่วงหน้าฝนแต่หน้าอื่นไม่เป็น
อืม อืม
คือหน้าฝนเพราะน้ำไปไหนไม่ได้ ก็จะท่วม
อืม
ท่วมในร่องหมดเลย
ถ้าสมมติว่าเรากำลังจะเก็บเกี่ยวพอดีเลยปรากฏว่าน้ำท่วมซะก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวเนี่ยความรู้สึกพี่จะเป็นยังไงอะ
เคยเจอแล้ว ก็
เออเล่าให้ฟังหน่อยสิ
โอ้ เสียดาย คือว่าเราจะได้ตังค์อยู่แล้ว คือว่าโอ้
อืม
มาตกอะไรตอนนี้ มาท่วมอะไรตอนนี้ อืมคือดอกบานจะตัดได้อยู่แล้ว
อืม
ตอนแรกเราไม่เป็น พอตัดไปแล้วมันเป็น
อืม
ก็คือจบ มันหยุดตัด
อืม แล้วตอนนั้นรู้สึกไงแบบว่าเซ็งไหมท้อไหม
<sighs> ไม่ท้อเดี๋ยวเอาใหม่
อ่าเอาใหม่คือคิดว่าเราก็ยังมีโอกาสอยู่
<laughs> ใช่ ๆ มันก็ปีละครั้งเนาะฝนตก
และ
มันต่อไปมันก็ต้องได้อีก
อืม อืมอืมแต่พอปลูกดาวเรืองแล้วมันก็ได้เงินเร็ว
อืม ใช่
หมุนเวียนได้เร็ว
คือนี่แหละหวังคือได้ดาวเรือง ปลูกดาวเรืองคือได้เงินเร็ว
อืมอืม
อืม ได้เงิน มันก็ได้ ได้ดีอะ คือ
อืม
คุ้มอะ
พอเราใช้เพียวปุ๊บมันก็คุ้มแน่นอนงั้นพี่สรุปให้บาสฟังหน่อยได้ไหมครับพี่ตันว่าลดต้นทุนยังไง
ใช่ ๆ
ใช้เพียวลดต้นทุนยังไง
ประหยัดปุ๋ย
อ่า
ประหยัดยา
อ่า
อืม
ประหยัดปุ๋ยกับประหยัดยาประหยัดปุ๋ยนี่คือยังไงครับ
ใส่ปุ๋ยน้อยไง
อืม
อืม ครั้งหนึ่งใส่ปุ๋ย สี่ โล
อืม
รอบ สอง ก็อีก สี่ โล
อืม
ก็แค่เนี้ย สิบ โลทั้งหมดนี้ เพิ่งจะใส่ไป
อ่า อ่า
ยาก็ใส่แต่เพียว
อ๋อใช้แต่เพียวเลยถ้าสมมติไม่ใช้เพียวเลยนะปุ๋ยมันจะมากขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่
<chuckles> เพียว
เพราะมันต้องบำรุงอ่ะ
ใช่ ต้องใส่ทุกอาทิตย์
หรออาทิตย์นึงก็สี่
ใส่ให้ ให้มันแตกยอด แตกดอกขึ้นอีก
อ๋อ
ให้มันแตก แตกกิ่ง แล้วก็แตกดอก
เออเข้ากับอาทิตย์หนึ่งก็ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆสี่โลสี่โลอย่างเงี้ยแหละฮะ
ขึ้น ใช่
แล้วก็ยาต่างๆนะถ้าไม่ใช้เพียวมันต้องมียาอะไรบำรุงบ้าง
ก็ยังไม่ได้ใช้อะไร มีแต่แค่ยาหนอน
ยาหนอนอ่าเผลอๆถ้าหนอนเยอะอีกไม่อยู่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงอื่นอีก
ใช่
ถูกไหมยาเร่งดอกก็ต้องใช้แหละ
ๆ ใช่
เชื่อเลยนะเพราะ
แต่ใช้ไม่เยอะ เพราะว่า ยัง
เพราะว่า
ก็ <chuckles>
ใช้เพียว
ใช่
นะอันนี้กำลังจะพูดถึงว่าถ้าสมมติไม่ใช้เพียวไง
อืม
ใช่ไหมพี่ตันก็ต้องใช้ปุ๋ยมากขึ้นกว่าเดิมอีก
ใช่ ใช่ ๆ ใส่ให้มันแตก
แล้วก็ต้องใช้ยาหนอนใช้ยาเร่งดอกเร่งใบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่
อ่าแต่พอใช้เพียวแล้วทุกอย่างมันถูกลดลงมาเกินครึ่งเลย
ใช่ ใช่
สุดยอดจริงๆเพียวเนี่ย สุดยอดเลยนะเพียวเนี่ย อย่างนี้ต้องเพียวอยู่แล้ว โอ้สุดยอด เพียว อย่างนี้ต้อง
งั้นเดี๋ยวสุดท้ายนี้ให้พี่ตันสรุปให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าลงทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่
อ๋อ ลงทุนไปเหรอคะประมาณ
เออ
พัน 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 บาท อย่างเงี้ย พัน กว่า ๆ อย่างเงี้ยค่ะไม่ถึง
เออ
สองพันแต่ผลผลิตคืออาทิตย์หนึ่งเราก็ได้เกือบหมื่น
เออ
เป็นหมื่น
โอ้ เดือนหนึ่งล่ะ
ใช่ โอ้ เดือนหนึ่งก็ได้เกือบ สองสามหมื่น
สี่หมื่นได้ไหม
น่าจะได้ เพราะว่าดอกเยอะมากตอนนี้
อืม โอ้โห
ดอกเยอะ รุ่นนี้ดอกเยอะมากค่ะ <chuckles>
อื มเยี่ยมไปเลยอ่ะนะคือเพียวไม่ถึง
ได้ๆ
หนึ่งพัน แต่กำไรได้ทั้งวันได้ทั้งคืน
เนี่ย ก็กะว่าตัดหนึ่งอะ วันหนึ่งต้องได้ สามพัน สามพัน กว่าบาท ต้อง
อืมอืม
แล้วอาทิตย์หนึ่ง สี่ สี่ ครั้งตัดสี่ครั้ง
สี่ครั้ง แล้วเดือนหนึ่งก็ตัดหลายครั้งนั่นแหละคือยังไงเงินเงินเงินหมุนเข้ามาเร็วมาเร็วมาเร็วอย่างนี้แน่นอนนะครับสุดยอดเลยประทับใจอะไรในเพียวที่สุดครับพี่ตัน
ใช่ ใช่ๆ ใช้ง่าย
อืม
เห็นผลไว อืม แตกยอดดี แล้วคือ
อืม
ชอบอะ ไงก็ชอบอะชอบอะ
อืม
ไงก็ชอบอะ <chuckles>
อืมอืม
ชอบ
รักนะ
รัก
รักเพียวถ้ามีสิบคะแนนให้เพียวกี่คะแนนดี
รัก สิบ คะแนนเลยค่ะ
เย
<chuckles> เต็ม สิบ เลยค่ะ <chuckles>
้อ่างั้นสุดท้ายเลยสุดท้ายจริงๆแล้วฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการเราหน่อยครับพี่ตัน
อืม อยากให้ลองมาใช้เพียวดูค่ะ
ครับ
ชอบ
อืม
ถ้าไม่ลองกับตัวเองไม่รู้ค่ะ อยากให้ลองใช้ดู
อืม อืมลองใช้แล้วคุณจะติดใจ
ดี ใช่ลองใช้
และคุณจะรักเหมือนเกษตรกรทั่วประเทศไทยเลยคุ้มค่าไหมครับ
ใช่ คุ้ม คุ้มมาก
ยืนยันเลยว่าคุ้มค่าไหม
คุ้มมาก ๆ <chuckles>
เออ คุ้มมากมาก
คุ้มมาก ๆ ใช้กันทั้งครอบครัว พี่น้องใช้หมดเลยค่ะทุกคน
นี่แหละไม่คุ้มจริงไม่ใช้มาอย่างยาวนานแล้วก็ไม่ใช้เยอะขนาดนี้ด้วยนะฮะอ่ะวันนี้ก็แทนคำขอบคุณจากรายการของเรานะก็มีเป็นเซตผลิตภัณฑ์เนี่ยมาให้ได้ใช้กันแบบจุกๆกันไปทั้งปีกันไปเลยนะเพราะว่าคุ้มจริงๆฮะรับไปเลยกับกิฟต์เซตจากเพี
<chuckles> ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยว
<chuckles>
มีอะไรบ้างนี่มีเพียวผงใช้อยู่แล้วใช่ไหมเอาไปเลยห้าซองนะฮะแล้วก็มีเพียว
อื้อฮือ
X เนี่ยให้ลองใช้ป้องกันโรคแล้วก็แมลงด้วยนะครับและยังไม่พอนะยังมีเพียว Power พลัง ทรี in วัน ช่วยในการบำรุงให้ติดดอกออกผลผสมได้เลยนะครับและนี่ยังมีเสื้อสวยๆให้ไปอีกหนึ่งตัวเลย
โอ้โฮขอบคุณค่ะ
รับไปเล
ขอบคุณค่ะ
ยขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่ะ
ั บยังไม่พอเท่านี้ครับเราต้องปิดรายการแบบว่าเข้มแข็งดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> อ่ะใช้เพียวผงกับเพียวเอ็กใช่ไหมครับนี่อ่ะเดี๋ยวแลกกันแลกกัน
ค่ะ ค่ะ
ถือเลยชิ้นละมือนะฮะแล้วก็มองกล้องเลยโอเค
มือ มือละชิ้นได้เปล่าคะ?
นะมือละชิ้นก็ได้จ้ะพามพามโอเคงั้นถามปิดรายการกันดีกว่าพี่ตันครับว่ามองกล้องเลยครับว่าถ้ามีคนแถวนี้ผ่านไปผ่านมาเอาผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาให้ลองใช้จะใช้ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช้ค่ะ
อย่างนี้ต้องทำยังไง
อย่างงี้ต้องเพียวค่ะ อย่างงี้ต้องเพียวค่ะ
เพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียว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 ต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียว